ตนาสุจริตในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการตรวจสอบเรื่องของการดำเนินนโยบายของทางรัฐบาลนะเพื่อให้เกิดประโยชน์สาธารณะต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในขณะเดียวกันทางโจทก์เขาก็มีสิทธิ์ในการยื่นฟ้องของเขานะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าทางศาลจะให้ความยุติธรรมกับพวกเราได้ครับ
หลายคนสงสัยว่าการอภิปรายหรือแถลงข่าวในฐานะสสก็ดีมันน่าจะมีอภิสิทธิ์เอกสิทธิ์คุ้มครองให้พ้นจากการแบบฟ้องร้องหมิ่นประมาทอย่างเงี้ย
ครับก็ที่ผ่านมาในหลายๆครั้งนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการอภิปรายของสสในสภาเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นที่เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นมานะแต่ว่าผมขอไม่ลงในรายละเอียดดีกว่าเพราะว่าตัวคดีที่ผมเองตกเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ยเกิดจากการแถลงข่าวส่วนของสสวรภพแล้วก็สสสุภโชติเนี่ยเกิดจากการอภิปรายในสภานะซึ่งก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่าโจทก์เองเขาก็มีสิทธิ์ของเขาในการยื่นฟ้องร้องแต่พวกเราก็ยืนยันในการทำหน้าที่ว่าเรามีเจตนาสุจริตในการทำหน้าที่ของสสในการเรียกร้องประโยชน์สาธารณะครับ
แนวทางการต่อสู้คดีของทั้งสามท่านเนี่ยจะแตกต่างกันไหมฮะเพราะว่าเป็นสองกรณี
ต่างกันตามข้อเท็จจริง
ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวคงอาจจะให้ทางทนายได้ดำเนินการนะครับแล้วเราก็ดำเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ
ก็คือมั่นใจ
ครับไม่ได้มีข้อห่วงใยใดๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพวกเราเองก็พร้อมที่จะเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการที่ศาลเห็นคิดว่าศาลคิดว่าสมควร
ครับ
นะแล้วก็เพื่อที่จะยืนยันในเจตนาที่บริสุทธิ์ของพวกเราที่ทำหน้าที่ในฐานะของสสครับ
ถามในฐานะที่เป็นสสเป็นผู้แทนราษฎรด้วยเนี่ยคือกรณีเนี้ยมันเข้าข่ายที่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมายเพื่อฟ้องปิดปากไม่ให้พูดถึงกรณีที่เกี่ยวข้องอาจจะไปเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆนี้มั้งฮะ
ครับผมคิดว่าในเรื่องของข้อคิดเห็นว่าเป็นการฟ้องร้องเพื่อปิดปากหรือไม่เนี่ยผมไม่สามารถที่จะให้ความเห็นได้นะครับผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะมีวิจารณญาณนะครับในการที่ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ในการพิจารณาของตัวเองพวกเราก็ได้เพียงแต่การทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีหน้าที่ในการรายงานข้อเท็จจริงต่อสาธารณะครับ
ครับพยานฝ่ายจำเลยจะมีเพิ่มเติมไหม
เอ่อในในชั้นนี้ไต่สวนมูลฟ้องไม่ได้เป็นในฝั่งของพวกเรานะก็เป็นทางฝั่งของโจทก์ที่เขาจะต้องเตรียมพยานมาไต่สวนมูลฟ้องครับ
ครับ
เรามีการเตรียมพยานไว้เยอะมาก
ยังไม่ถึงในขั้นตอนนั้นนะครับในรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมให้ทางทนายให้ข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าเชิญครับ
ครับ ครับ ก็ขอให้ข้อมูลในเรื่องของกระบวนการนะครับ ว่าวันนี้เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องของศาลนะครับศาลจะพิจารณาจากพยานหลักฐานของทางโจทก์เป็นหลักนะครับ ว่าคดีมีมูลพอสมควรจะพิจารณารับไว้ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งในชั้นนี้นะครับจำเลยยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะนำพยานของตนเองนะครับ เข้าในการไต่สวนต่อศาลนะครับ ซึ่งมันจะเป็นกระบวนการในอนาคตหากศาลพิจารณาแล้วว่าคดีนี้มีมูลสมควรรับไว้พิจารณา ก็จะมีการกำหนดนัดสอบคำให้การ แล้วก็นัดสืบพยานของทั้งโจทก์และจำเลยต่อไป ซึ่งเป็นกระบวนการในอนาคตครับ แต่เนื่องจากกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องยังไม่เสร็จสิ้น ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ ว่าจะต้องมีการเตรียมพยานเตรียมใครไว้บ้างหรือเปล่านะครับ
ครับ
เนี่ยขอเรื่องการเมืองนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
เกี่ยวกับคดีของนายกแพทองธารที่จะตัดสินกันในวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า เนี่ย
ครับ
ประเมินแนวโน้มไหมว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร และถ้าเกิดผลจะเป็นคุณหรือเป็นลบกับท่านนายกก็ตามแต่เนี่ยประเมินทิศทางการเมืองของทางพรรคประชาชนต่อยังไงบ้าง
ครับ ในเรื่องของผลการพิจารณาคดีเนี่ยก็ต้องให้เป็นการวินิจฉัยของศาลนะครับผมเองคงจะไปก้าวล่วงศาลให้ข้อคิดเห็นเบื้องเบื้องต้นไม่ได้ก่อนที่จะมีคำตัดสินออกมานะครับส่วนว่าภายหลังคำตัดสินออกมาจะจะออกมาเป็นในทิศทางใดเนี่ยพวกเราก็ยืนยันว่าพวกเราพร้อมที่จะใช้จำนวนเสียงของสสในสภานะในการที่จะพยายามกำกับทิศทางนะครับของการเมืองไทยในสภาเนี่ยให้เดินหน้าไปเป็นเสาหลักนะครับที่มั่นคงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นะครับ
ถ้าหากถึงขั้นที่ต้องโหวตเลือกนายกคนใหม่กันเนี่ยแคนดิเดตที่มีอยู่ตอนนี้พรรคประชาชนเองมองว่าไงบ้างครับเช่นอาจารย์ชัยเกษมหรือไปถึงอนุทินเนี่ย
ก็ทุกคนที่อยู่ในบัญชีแคนดิเดตนะครับของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็มีสิทธิ์หมด นะครับเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับส่วนใครที่พรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตให้บ้างเนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ที่ในเรื่องของ ที โอ อาร์ เดิมนะครับที่เราได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับเราเนี่ยจะไม่ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าการเมืองไทยอาจจะถึงทางตันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของพรรคอื่นๆไม่สามารถที่จะรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องรับเงื่อนไขตามที่พรรคประชาชนได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
รวมถึงการทำภารกิจอะไรแล้วก็ยุบสภาด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็เงื่อนไขต่างๆเหล่านั้นผมคิดว่ายังคงเดิมนะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรายืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าณตอนนี้สิ่งที่สังคมไทยต้องการเป็นอย่างยิ่งก็คือรัฐบาลที่มีความชอบธรรมนะครับแล้วก็เป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากมีเสถียรภาพมากเพียงพอในการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งไทยกัมพูชาหรือว่าการรับมือกับภาษีทรัมป์ครับ
จะถามเรื่องสนามเลือกตั้งซ่อมเชียงรายครับจะมีแผนลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงบ้างไหมครับเพราะตอนนี้มีกระแสว่าคุณทักษิณจะลงไปช่วยฝั่งพรรคเพื่อไทยด้วยเหมือนกัน
ครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามในเรื่องของสนามการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะเพราะยิ่ง มีประชาชนติดตามนะครับการ เลือกตั้งซ่อมมากขึ้นเท่าไหร่นะผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายทุกคนครับ
อ่าส่วนของคุณทักษิณเองที่ที่รอดคดีหนึ่งหนึ่งสองครับมองว่ามันจะมีการส่งผลอะไรถึงการเลือกตั้งครั้งนี้ ประชาชนอาจจะมีความนิยมคะแนนเพิ่มขึ้นไหม
ครับ ผมคิดว่าในเรื่องของคำสั่งของศาลหรือคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยก็ท่านก็ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับในฐานะฝ่ายตุลาการนะครับส่วนจะมีผลอย่างไรทางด้านการเมืองเนี่ยก็อยู่ที่ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ละคนจะมีความรู้สึกหรือว่าจะประเมินกันอย่างไรครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ